สวัสดีค่ะ พบกับ The Marketing Case by Moxgetthink Talk อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาธีมในความหวานแหววนิดนึง เพราะว่าเราจะมาคุยกันในเรื่องของหัวใจและความสวยงามของการเป็นผู้ประกอบการนะคะ เพราะว่า Case Study ที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ คือเคสที่สามารถเอาชนะใจทีมงาน แล้วก็สร้างความสำเร็จพลิกวิกฤตสู่การมียอดขายมหาศาลด้วยหัวใจและความจริงใจที่สวยงามนั่นเองค่ะ <laughs> ปรบมือ โอเค ทีนี้เราจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ EP นี้จะพาทุกคนไปที่โรงงานผลิตรถยนต์แห่งหนึ่งนะคะ ที่เมืองที่ชื่อว่า Philadelphia นะคะ ที่รัฐเพนซิลเวเนียของสหรัฐอเมริกานะคะ ย้อนกลับไปในสมัยนั้นนะคะ ปรากฏว่าโรงงานผลิตรถยนต์แห่งนี้นะคะ เกิดวิกฤตเพราะว่ายอดขายตกมาก วันนั้นนะคะที่โรงงานเขามีการจัดเลี้ยงนะคะสำหรับงานฉลองคริสต์มาสเนาะสิ้นปีก็จะปีใหม่ละก่อนที่จะมีการปิดปีใหม่ ปิดคริสต์มาสเนี่ยเขาก็จะมีการประชุมส่งท้ายปีใช่ไหมคะแล้วก็ก่อนที่จะไปงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง วันนั้นเนี่ยตัวของเจ้าของโรงงานผลิตรถยนต์เองก็มาเป็นประธานในพิธีนะคะเป็นประธานในการประชุมนี่แหละ แล้วทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมนั่นก็คือเซลล์ ทีนี้เนี่ย ประธานก็ต้องพูดใช่ไหมว่าเราจะมีอะไรบ้างในการประชุมวันนี้ ก็อาจจะยิ่งตอนนั้นไม่มีเขาเรียกว่าความกดดันจากยอดขายใช่ไหมคะที่ยอดขายมันอาจจะตกใช่ไหมเขาก็เลยน่าจะเราเดาไม่ยากอยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาก็น่าจะบอกว่าเพิ่มยอดขายให้หน่อยทำงานให้หนักอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นแบบนั้นเขาไม่ได้ทำแบบนั้น พอประธานมาถึงห้องประชุมปุ๊บเขาก็นั่ง พอนั่งเสร็จเขาก็มองไปที่เซลล์ทุกคน แล้วเขาก็ยิ้ม แล้วเขาก็แจกกระดาษ Post-it อ่ะก็คือกระดาษโน้ตเล็กๆกันนะคะคนละแผ่นทุกคน แล้วประธานก็พูดบอกว่าทุกคนมีความฝันอะไร ที่ผมสามารถช่วยให้ความฝันของทุกคนเป็นจริงได้บ้าง ให้ทุกคนเขียนความฝันของตัวเอง เป้าหมายของตัวเองเนี่ย ใส่กระดาษ Post-it ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเขียนมา แล้วก็เอามาใส่กล่องที่ตั้งอยู่หน้า ผมเนี่ยแหละ ทีนี้ทุกคนก็เขียนกันมา เยอะมาก บางคนก็โอ้โห เริ่มตกผลึกเลยว่าโอเค บางคนก็เขียนมาบอกว่าเขาอยากจะพาภรรยาไป holiday บางคนบอกอยากจะให้ลูกได้เข้าโรงเรียนเอกชนดีๆ บางคนบอกว่าอยากจะพาคุณแม่ไปเที่ยวนิวยอร์ก อยากจะมีรถสักหนึ่งคัน อยากจะผ่อนบ้านให้หมดเลยอะไรเงี้ย ทุกคนก็มีความฝันมีเป้าหมายก็เขียนมาหมดเลย ทีเนี้ยพอทุกคนเขียนครบแล้วใช่ไหมคะในห้องประชุมประธานก็เปิดกล่องนั้นออกมา แล้วก็เอาความฝันของทุกคนเนี่ยมาเขียน บนกระดาษ แล้วก็บอกกับทุกคนในห้องประชุมว่าความฝันของพวกคุณทั้งหมดทุกคนที่คุณเขียนมาบนกระดาษเนี่ย ผมจะใช้ความสามารถและแรงทุ่มเทอย่างสุดความสามารถของผมอะ ช่วยทำให้ความฝันของพวกคุณทุกคนอะมันเป็นจริงได้ แล้วคุณล่ะ จะสามารถทำอะไรเพื่อตอบแทนผม หรือว่าทำให้ฝันของผมเป็นจริงได้บ้าง ช็อตนั้นคือทุกคนในห้องประชุมนั้นนะคืออึ้งไปหมดเลย แล้วก็มีคนก็ยกมือเสนอไอเดียมาว่าผมจะทำงานจาก 8 ชั่วโมง ผมจะทำงานเพิ่มเป็น 14 ชั่วโมงเลยครับ ผมไอคนยกมาเลย ผมจะไม่ไป holiday ผมจะทำงานให้เต็มที่อะไรเงี้ย บางคนบอกว่า ผมจะไม่ลาอีกแล้วครับ อะไรก็ว่าไป คือแบบแต่ละคนก็มีไอเดียของตัวเองในการทำงาน หลากหลายมาก ก็ปรากฏว่าทุกคนก็มีไอเดีย แล้วก็ทุกคนก็มีไฟในการที่จะทำ เสนออะไรมาบางสิ่งบางอย่าง และสุดท้ายรู้ไหมคะ พอปีนั้นผ่านไป ปีต่อไปยอดขายถูกสรุปออกมา ปรากฏปียอดขายเขา เติบโตมากกว่าเดิมมหาศาลมาก เพราะว่าพนักงานทุกคนของเขาทีมขายทุกคนเขาทำงานด้วยความตั้งใจ แล้วมีความสุขจริงๆ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นก็คือไอเดียแต่ละไอเดียเนี่ยตัวของเจ้าของบริษัทไม่ต้องไปพูดเลยว่าเธอต้องขายนะ เธอต้องทำอย่างนี้ เธอต้องห้ามขาดลามาสาย เธอต้องทุ่มเทงานนะ เจ้าของบริษัทไม่ต้องพูด เพราะว่าไอเดียที่เขาทำกันแต่ละคนเนี่ยพนักงานเขาคิดเองและเขาพูดเอง แล้วพอมันเป็นไอเดียของพวกเขา พวกเขาก็อยากที่จะทำอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นไอเดียของพวกเขาเอง นี่แหละค่ะ มันคือการที่เอาจิตวิญญาณเนี่ยไปแลกกัน เราก็มีความจริงใจให้กับพนักงานของเราในการที่จะช่วยทำให้ความฝันเขาเป็นจริง เจ้าของบริษัทเขาต้องทำงานหนักเพื่ออยากจะให้พนักงานทุกคนมีเงินเอาไปสร้างความฝันของตัวเองที่พวกคุณเขียนมา พนักงานทุกคนก็อยากจะตอบแทนโดยการที่อยากจะสร้างความฝันของประธานให้เป็นจริงเหมือนกัน เขาก็ทำงานตอบแทนมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันสะท้อนให้เราเห็นเลยว่าคนเราทุกคนเนี่ยไม่มีใครชอบถูกบังคับ โดยพื้นฐานมนุษย์พวกเรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครชอบถูกสั่ง ไม่มีใครชอบถูกบังคับ เพราะพวกเราทุกคนก็ไม่มีใครชอบเหมือนกันนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่อยากให้ทุกคนได้นำไปเรียนรู้กันนะ เพราะว่าบางคนทำธุรกิจอยู่แล้วก็ต้องมีทีมขายมีทีมเซลล์นะ บางทีวิธีการนี้อาจจะเอาไป encourage ทีมงานได้อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะที่สามารถที่จะลองเอาไปปรับใช้ดูได้ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีความฝันไม่ว่าจะฝันเล็กหรือฝันใหญ่ ความซื่อสัตย์และความจริงใจนี่แหละ มันจะสามารถทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำให้สิ่งที่เราทำได้เนี่ยมันยั่งยืนมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ The Marketing Case by Moxgetthink Talk EP นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำให้สังคมดีไปด้วยกันนะคะ